วันนี้ครับวันนี้ครับ วันนี้ครับ กุ้งกินแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ถ่ายทำครับ ถ่ายแต่กุ้งรวมครับ มันยังกินไม่แรงครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ แดงแดง วันอังคารครับอังคารที่สิบธันวาครับ ไม่ได้ถ่ายทำถ่ายแต่กุ้งรวมให้ดูครับ มันยังกินไม่แรงครับถ้ากินแรงเมื่อไหร่แล้วถ่ายทำให้ดูครับ ตกได้ครับ แม่น้ำบางปะกงครับ นี่ครับ นี่วันนี้กลับมาบ้านครับ กลับมาบ้านกลับมาบ้าน ก็เลยถ่ายทำให้ดูครับ ลองถ่ายให้ดูครับ ได้มาพอสมควรครับวันนี้ ประมาณโล ประมาณโลครับ ลุงจ้อยอลเวง fishing thailand ครับ ตอนนี้แม่น้ำบางปะกงเริ่มดีแล้วครับ ตกกินครับ วันนี้ออกสายครับวันนี้ออกสาย พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูครับ รอชมครับ ปลาแดงก็กินครับ น้ำเริ่มขุ่นครับ
เห็นหน้าเจ้านั้น เก็บไปฝันเป็นกลมเป็นเกลียวหญิงใดไม่เคยคงเกี่ยวแม้เพียงของเสียวหัวใจ สารแห่งใจเธอ จงพิจารณา ที่ฉันกระทำผิดมา ลงโทษอาญาโทษใด ฉันยอมรับผิด